ครับวันนี้พา ครอบครัวมา วันเฉลิมกัน ที่เขาเรียกอะไรนะสนามหลวง
ฉลองครบรอบ72พรรษา
นี่ครับเราต้องเดินไปที่หลัง
เราอยู่ด้านหลังกระทรวงกลาโหมสวยมาก
กระทรวง ใช่ เราไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า
เดินฝั่งนี้ก่อนลูกเอาวิวเอาวิว สวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับสวยมากเลย
แม่ไม่เคยมาด้านหลังตึกเลยนะเนี่ยเคยผ่านแต่ด้านหน้า หลังตึกดูดีมากเลยแม่ถ่ายรูปแบบ แสงสวยๆอยากถ่ายรูปแล้ว พี่ดาถ่ายรูปกันไหม ดูดีมากเลยแบบโบราณดี เป็นแนวยาวสวย
นี่ครับเราจะเดินกันที่หลังกระทรวงไป เดินมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็สวยดีนะตึก ใช้ได้อยู่นะ
เนี่ยเป็นแนวยาวไปนู่นเลย
ตึกฝั่งนี้ก็สวยนะครับตึกจปร.เขียนบนคำว่าจปร.อยู่หลังกระทรวงนะครับ หลังกระทรวงกลาโหม เดินอยู่หลังกระทรวง สวยมาก เราจะมุ่งหน้าไปที่ ด้านหลังครับนี่อยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
พี่นายยืนตรงริมถนนของพ่อยืนตรงตรงพ่อ
เราไม่ได้ถ่าย
ถ่ายให้แม่หน่อย
สวยมาก นู่นพระราชวังอยู่นู่นครับ วัดพระแก้วและพระราชวัง นี่มาแวะถ่ายรูปเล่นกัน นี่ครับตรงนี้คือ ด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ ปืนใหญ่ที่เคยใช้มาหมดแล้วนะ ครับ แล้วตรงนู้น พระราชวังกับ วัดพระแก้วครับ เรากำลังจะเดินไปที่ท้องสนามหลวงครับ โอ้สวยมากเลย น้องรู้จักไอ้ กระทรวงกลาโหมไหม อะไร เพราะว่าน้องไม่รู้จักไงแล้วก็เลยมาบอกให้ เดินเข้าไปดูเรื่อยๆครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลย สีเขาแบบสดใสอะเหลือง ด้านหน้า นี่มีรายชื่อปืนใหญ่เลย แต่ละจุดเขาก็จะระบุจุด นี่ครับคือวัดพระแก้ว กับพระมหาราชวังสวยมาก ฝนจะตกก็เนี่ยไม่ได้เอาร่มมาเลย อันนี้ประตูสวัสดิโสภาครับ อยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้ากระทรวงกลาโหม
แล้วเราจะกำลังเดินไปต่อนะครับ จากหน้ากระทรวงกลาโหมก็จะไปตรงศาลหลักเมืองครับเพราะตรงนั้นจะข้ามฝั่งไป ท้องสนามหลวงได้นะครับ แต่เรามาช้าไปนิดนึงครับ เพราะว่าบริเวณตรง
เราคนนี้เราก็ได้แล้ว
ศาลหลักเมืองที่จะข้ามไปทาง ท้องสนามหลวงเขาปิดไม่ให้ข้ามถนนแล้วนะครับ เพราะว่า ในหลวงร.10ของเรากำลังจะเสด็จกลับนะครับ ก็เลยจะผ่านทางนี้ครับจากพระมหาราชวังตรงพระแก้วตรงวัดพระแก้วนะครับ แล้วท่านก็จะ ขบวนท่านจะเสด็จผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ให้ข้ามไป แต่ประชาชนก็ มารอส่งท่านเป็นจำนวนมากเลยนะครับสอง ฝั่งทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งท้องสนามหลวงฝั่ง ราชวังแล้วก็ฝั่งศาลหลักเมืองก็จะมีประชาชนใส่ชุดเหลืองมาเต็มนะครับ มาชม บารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ผมก็เลยต้องปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับท่านจะเสด็จมาทางนู้นนะครับ นี่ท่านจะเสด็จกลับ วังท่านแล้วนะ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวถ้าตอนเสด็จนี่อาจจะขออนุญาตถ้าจะอยู่ตรงนี้ขออนุญาตต้องขออนุญาตนั่งนะครับ
นั่งเลยก็ได้ค่ะ
จุดพลุอยู่ไกลมากเลยครับนู่นนะฮะ คนก็มารอถ่ายรูปกัน
ท่านเสด็จกลับไปแล้วนะครับท่านเสด็จกลับไปแล้วก็เสร็จภารกิจของผมแล้วก็คือท้องสนามหลวงก็คงจุดเทียนไปเรียบร้อยแล้วเพราะเราข้ามไปไม่ได้แต่ก็ชม บรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยบรรยากาศหน้า กระทรวงกลาโหมแล้วก็ศาลหลักเมืองนะครับโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ